ไม่อยากโดนแบนฉันไม่อยากโดนแบนใครก็ได้ช่วยด้วย เพื่อน ใช่ ฮะอะไรนะ ใช่ฉันเดินบอกว่าก่อนตอนนี้ฉันเออว่าก่อนทำ มาช่วยพวกเราแล้ว ฉันมาช่วยแล้ว ฉันจะขอจัดการทีมมาเนี่ย มันเริ่มเลย ไม่ใช่หน้าดาราสินะ แต่ลืมไปเลยภารกิจในครั้งนี้คือการมาฆ่าจีแมนแต่คือภารกิจพาไอ้พวกนี้กลับไป โอเคฉันกลับมาช่วยแล้วไป กันเลยไปเกิดใหม่ มาแล้วเชื่อใจเราแล้วเราไปกันดีกว่า โอ้ยน่าโดดเลย เรียบร้อย ตอนนี้กูอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็ตอนนี้พวกเราอยู่ ตอนนี้อยู่ในฐานที่ ป้องกันเราคาเมล่าแมนแล้วก็เขาไม่ต้องรับเป็นฉันก็เลยจะเอานี่ให้ใส่แล้วกัน ก็คือ นอกจากคือเขาจะให้นายเป็นทหาร ชุดนี้มันก็แน่นเกินไปนะ ทำไงได้ก็เลยชุดอันนี้เลยยาวไว้ก่อนอย่างเงี้ย แล้วก็อย่าลืมไปแล้วอาวุธด้วย อาวุธอยู่ไหนนะอาวุธ อาวุธอยู่ไหน อาวุธอยู่ไหน อาวุธมันอยู่ไหน เราหาไม่เจอนี่ รถเข้ากับฉันใหม่เสร็จแล้ว เด็กได้ปืนละ เดี๋ยวหยิบ ฉันก็ได้ปืนแล้วเหมือนกัน สุดยอดเลย ว่าแต่ นั่นนี่